ชองโดมินิกโบบี้เป็นบรรณาธิการนิตยสาร
ครับ
Elle ของฝรั่งเศสที่โด่งดังมากนะครับเป็นคนฝรั่งเศส
ครับ เป็นคนฝรั่งเศส ครับ
วันหนึ่งแกก็ขับรถ BMW แล้วก็แกก็รู้สึกว่ามันหยุดทำงาน ทุกสิ่งในตัวของแกมันหยุดทำงาน แล้วเขาก็พาไปโรงพยาบาล ก็ปรากฏว่า แกเป็นอัมพาตทั้งตัว สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือดวงตาที่กระพริบได้
แค่ข้างเดียวด้วย
ข้างเดียวนะครับอวัยวะอื่นๆเนี่ยไม่ทำงานจะต้องใช้การกระตุ้นทั้งหมด ในช่วงเวลาที่พยายามบำบัดรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนั้นน่ะก็เกิดมีเพื่อนฝูงนึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเราควรจะต้องสื่อสารกับ ชองนะ ในที่สุดเขาก็คิดวิธีสื่อสาร โดยการเขียนเป็นตัวอักษร ABC แล้วก็พยายามที่จะถามว่าไอ้ที่เราจะสนทนาเช่นสมมติว่าเธอคิดอะไรคุณคิดอะไรอยู่
คล้ายๆผีถ้วยแก้วนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับ
ทำนองเดียวกันเลยนะครับ
ครับ ก็คือ A B C D ถ้าตัว A ใช่กระพริบตาโอเคอ่ะรู้ว่า
ครับ อา
A
ครับครับ
แล้วก็ผสมคำไปเรื่อยๆ
ครับไปเรื่อยๆซึ่งมันก็ยากลำบากแต่ว่าได้ผลเพราะว่าเพื่อนฝูงก็ได้รู้ว่าเขาพยายามจะตอบยังไง นะครับ
แปลว่ารู้ว่าคนที่นอนเป็นเหมือนเป็นผักเนี่ย
มีสมอง มีความคิดครับ
มีความรู้สึก อืม
มีสมองมีความรู้สึกมีความคิด ในที่สุดเพื่อนก็ชวนกัน คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรต่อไป ก็คงถามแหละว่าคุณอยากทำอะไร
ครับ
ในที่สุดก็ได้คำตอบว่าอยากเขียนหนังสือ
โอ้
เพราะเขาเป็นบรรณาธิการนะครับเขาเป็นบรรณาธิการเขาเป็นนักเขียนเขาเป็นคนเก่งนะครับ
ครับ ดัง ครับ
บอบบี้เนี่ยเป็นคนเก่งมากแล้วเขาก็เดินทางทั่ว ที่โรงแรม ผมจำชื่อไม่ได้ฮิลตันหรืออะไรที่ฮ่องกงเนี่ยมีเก้าอี้หนึ่งตัวสำหรับเขาเลย แล้วดูเหมือนจะอยู่ในนี่แหละเก้าอี้ตัวนี้อยู่ที่โรงแรม
อา ครับ
ที่เขาไปนั่งเป็นประจำ
นี่ที่ปกหลังเนี่ยนะฮะ
ครับ ในที่สุดก็ คณะพรรคก็ไปจ้างบรรณาธิการมาคนหนึ่ง มาช่วยทำงานกับ บอบบี้
ครับ
บรรณาธิการคนนี้มีหน้าที่คอยขานตัวอักษรว่าไอ้คำต่อไปนี้ที่คุณอยากจะเขียนเนี่ยมัน ประกอบด้วยคำอะไรบ้างแล้วก็จบทีละคำทีละคำทีละคำบรรณาธิการก็ทำงานไปทำงานไปทำงานไปใช้เวลาสัก เท่าไหร่เป็น ปีมั้ง ในที่สุดก็ได้ต้นฉบับ แล้วก็ได้หนังสือ แล้วก็ได้ตีพิมพ์